นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ นี่ค่ะ พาชมคุณสามีช่วยกับช่วยคุณภรรยานวดข้าวค่ะ นี่ค่ะ หัวหน้ามูบองชู
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ผมนวดข้าวครับ
อ๋อนวดข้าว
นวดข้าว
อ๋อเทคนิคหลายแดดใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ค่ะใช้ไม้แล้วก็ตี ตีเอาข้าวออกมาแล้วก็เอามือช่วย นี่ค่ะ ปีนี้เราเกี่ยวข้าวเร็วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
We cut rice quick นะ
ปีนี้
First ก่อนทุกคนเลย First
First.
อ่ะฮะ
We were the first.
ใช่ do the first นี่ค่ะ
You say in Thai?
เอ่อ in Thai ใช่ไหมคะ เราเกี่ยวข้าวก่อนเพื่อนๆก่อนทุกคน
The first.
เราเกี่ยวข้าวก่อนทุกคนเลยปีนี้ Speak Thai
We are the first, how you say. เรา
เกี่ยวข้าว
เป็น Mais no, don't speak about เกี่ยวข้าว We are the first.
ก็คนแรกไง
อืมคน
คนแรก
คนแรก
And what do you want to speak?
The first to cut.
ก็นี่ไง I teach you <laughs> เราเกี่ยวข้าวคนแรก ของทุกคนของหมู่บ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวของเราก็ไรเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ อยากรู้ภาษาไทยก็จะลำบากนิดนึงจะยากหน่อย โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะะย้อนมาทางนี้หน่อย เพราะว่าแสงอาทิตย์แรงวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เอาข้าวไปตากค่ะ ก็เลยช่วยกันนวดให้เสร็จภายในวันนี้ แต่เราเกี่ยวเฉพาะที่สุกนะคะ ข้าวของเรายังสุกไม่หมดนะคะ เราสุกเฉพาะเอ่อบางช่วงเพราะว่าเขาจะสุกไม่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ อากาศดีไหมคะ
อากาศดีเย็นสบาย
อ่าเย็นสบายใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ร้อน
อ่าไม่ร้อนอากาศดีอ่าฮะโอเคนะคะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พาชมต่อเนื่องค่ะ คุณสามีก็ช่วยคุณภรรยาตากข้าวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือคุณฝรั่งสุดยอดค่ะ เก่งมากมาย รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยว่า การปลูกข้าวหว่านข้าวดำนาเป็นยังไงเกี่ยวข้าวตากข้าวเป็นยังไง เก่งสุดๆ ใช่ไหมคะคุณสามีคะเก่งไหมคะ เก่งไหม You can do everything the same Thai people
นั่นเลย
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
จบ
ตอนอ๋อชอบ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ You can explain ไหม you ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่รู้
What are you doing now?
ไม่รู้ Je ratisse avec le râteau.
Ah, okay, you speak French. You do what now with the
Le ratis, le riz.
Suri? Lori?
Le riz, rice.
อ่ะฮะ
ข้าวโอ้
อู้
โอ้มีปัญหา
ไม่เป็นไร โอเค explain first.
Pour le faire sécher.
อ่า
Make dry.
อ่าฮะ Make dry with the sun, right?
With the sunshine.
ใช่ค่ะ with sun.
กับดวงอาทิตย์
ใช่ค่ะ เออ in Thai เอาข้าวตากแดด เอา
ข้าวตา
ตาก
ตา
แดด แดด mean the sun, right? เอาข้าวมาตากให้แห้ง ให้ดวงอาทิตย์ร้อนๆเนี่ยทำให้ข้าวเราแห้งแล้วเวลาเราหุงข้าวข้าวจะอร่อย เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเคมาล่ะ ตอนนี้คุณสามีก็ตากเสร็จแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอ น่าจะตากวันนี้ทั้งวัน พรุ่งนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยค่ะ แห้งค่ะ โอเคค่ะ New Rice นะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ฟิลิพาร์ทนี่ค่ะวานามู
นี่ก่อน
bye bye explain to your friend.
Bye bye.
อาตุลมอลโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยอยู่นี่ค่ะ นี่หลักฐานค่ะ เราปลูกข้าวเราเกี่ยวข้าวเราได้ผลผลิตของเราแล้วนิดหน่อยตอนนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ Bonjour tout le monde. Good morning everybody. Aujourd'hui, mercredi vingt-neuf
สวัสดีค่ะ
octobre, avec ma petite femme en train de couper le riz. Cow, kio, cow.
เกี่ยวข้าว
Kio, cow. First day.
And show show everywhere.
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งที่ไหน
เกี่ยวข้าวครับ
เกี่ยวข้าววันแรก
วันแรก
ค่ะ วันนี้วันแรกเราเกี่ยวข้าวค่ะ ดูข้าวเราสูงเนี่ยสุกยังไม่ครบ
สูง
สูงมากๆค่ะ นิ้วไร ข้าวใหม่สิ
ข้าวใหม่เดือน
เดือนตุลาคม
เดือนตุลาคม
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
วันนี้ยี่สิบแปดตุลาคม
ยี่สิบแปดก็ตกครับ
สองห้าหกสาม นี่ค่ะ นี่
เย้ Voilà, vendredi trente octobre deux mille vingt. <clears throat> La récolte du riz. Avec mon amour,
สวัสดี ค่ะ
mon bel amour, ça va des crabes. Et Rami Puen, on a un ami aujourd'hui.
คุณเชียนอยู่นู่นคุณเชียนเย้สวัสดีค่ะ
Kutien Nounoun, yeah! The Sniper, เฮียวข้าวครับ
นั่นแหละ Excellent sniper
Sniper.
คุณเชียน come for help
นั่นแหละ
ช่วยเหลือเรา
Ciel nuageux, il a plu hier toute la journée.
Excellent excellent
Il fait extra, vingt-cinq degrés, un peu de vent, juste ce qu'il faut.
เย้